มาครับ
ขบวน910ครับ
ขบวน 910 นะครับ 5 โมง00 นาทีนะครับ มาครับทางฝั่งสถานีกาญจนบุรีนะครับ เริ่มลงนะครับสองฝั่ง
กำลังลงอย่างมีความสุข
ครับ ทระแดกแท็ก
จะมาก่อนตามหลัง910ครับ
มาครับ
ไม่ว่าอะไรก็ตาม
รถดีเซลรัง ขอดูหมายเลข
1117โซลาร์1113
1113 คันท้าย 1126 ไปแล้ว ออกไปครับสถานีการเดี๋ยวตามรถ7-6นะครับอีก10 นาที